สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบทุกท่านครับ วันนี้เราก็ดูทีมงาน โท 1 ครับ ลงดิน วันนี้มาดูที่ลงดินทีหนึ่ง อ้วนมาแล้วครับ อ้วน ขากลับแล้วครับ ไปเล่นอยู่บ่อดีกว่า มาก็หัวเราะ กลับก็หัวเราะ กิ๊กโทรมาแล้ว ทั้งขาไปทั้งขากลับเลย
อะไร ทั้งขาไปทั้งขากลับ
หัวเราะ เส้นทาง กระโดดตรง สาว เป็นไร เป็นไร
ไม่ได้เป็นไร
หัวเราะอะไรกัน เอ็งหัวเราะอะไรกัน ฮะ เอ็งหัวเราะอะไรกัน เนี่ยบ้านหลังนี้แหละมีสาวด้วย
ฮะ
มีสาว
เห็นแล้วน่ารักอยู่
น่ารักใช่ไหม
ก็หายไปไหนกันหมด
เออ หายไปไหนกันหมดเดี๋ยว นั่งรออยู่นู่นจนทางเข้า ตาโอครับ รถตาโอ ตะโอแล้วก็ทุนน้อย
น้อยถึง
ไงงงเลยดูทางมัน ถ้าเป็นแถวในหมู่บ้านนะ โอ้โห
โดนด่ายับ
ด่ายับเลย ด่าไม่ว่าเผลอๆมีตะปู ทุนน้อยเอาบังฝุ่นพี่วุฒิใส่ใช่ไหม
ใช่ ทั้งหมวกทั้งบังฝุ่น
หล่อเลย
ทั้งหลังทั้งหน้าเลย
หลังด้วย
หลังด้วย
หล่อเลยทุนน้อย ลุยหิ่งพาเข้ามาทางไหนอะไรไม่รู้ดอก ดูอะ ทางเขามีให้วิ่งแต่ไม่ยอมวิ่ง มาวิ่งลัดป่ามันป่ายาง
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ฉันเจอนกตัวหนึ่ง มันก็จะจบอยู่ทางนู้น โอ้ จารย์ออดรอแล้ว จารย์ออดจอดรอแล้ว ต้นยางเด้อ เออ เออ
คู่นี้ต้นยางอีกเลย
โอ้โห เอ้า แล้วเอ็งจะไปยังไง ติดรถเสี่ยติน
ไม่รู้ดิ เออ ไปไงวะ งานแล้วไปไงได้
เออ ต้องเหยียบ เอ็งต้องเหยียบบนนั้นอีกนิดหนึ่ง ให้มันค่อมอ่ะ เออ นั่นแหละ เอลตรอเดิมเยียงงี้ เสิร์ชสลับ
นู่นไง เห็นไหม เห็นระเบิดไหม เออ
ไหนระเบิด
บนถังสีเขียวอ่ะ
อ๋อ อ๋อ รถนั้นเพิ่งออก ปิดประตูเองเด้อ
มือ
มืออะไร ปิดเอง
ว้า ฝุ่น
ดูท่าอาจารย์เราขับแมคโคร เฮ้ย
อ้าว ทำอะไร
อ้าว มองไม่เห็นบ่
มองไม่เห็น
เดี๋ยวต่อยเลย รถมันเกร็ง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเอี๋ยวลั่นทุ่งให้ด้วยครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย